สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สี่ นะคะ วันนี้เราจะมาต่อที่ใบงานสระเออนะคะ ใบงานที่สาม ให้นักเรียนหยิบใบงานขึ้นมาเลย วันนี้นะคะ เราจะมาฝึกผันเสียงวรรณยุกต์กันต่อนะอ่ะไปดูกัน ค่ะ ต่อไปเราไปดูในวงกลมวงนี้นะคะ วงแรกเลย ตัวนี้เราไปดูพยัญชนะตัวแรกก่อน พยัญชนะตัว G ใช่ไหมคะ ตัว G เนี่ยคือพยัญชนะเกอเท่ากับกอไก่ ส่วนสีแดงนะคะ สีแดงก็คือสระ ในข้อนี้คือสระเออ ดังนั้นรวมกันก็จะอ่านว่า เกอ เออ เกอ ใช่ไหมคะ เขียนลงไปเลย ในวงกลมเหมือนครูเลย ในช่องถัดไปหนูก็เติมสระรอเลย พอเราเติมเสร็จแล้วนะคะ ให้มาดูแถวด้านบนนะคะ ที่ครูกำลังไฮไลท์สีเหลืองนี่ ตรงนี้นะคะเป็นสระที่ผันวรรณยุกต์ทั้งสี่ ให้นักเรียนอ่านก่อนนะคะว่ามันอ่านว่าอะไร เสียงนี้นะคะอ่านว่าเออ ก็เขียนคำอ่านลงไปเลย เสียงที่สองอ่านว่าเอ๋อ เอ๋อ เสียงที่สามค่ะ ตัวนี้อ่านว่าเอ๋อ เอ๋อ เอ๋อ นะคะ เสียงต่ำแล้วค่อยดึงขึ้น ต่อไปเสียงที่สี่ เสียงนี้ เออ เออ อ่า ดังนั้นเราเอาพยัญชนะตัวเกอกับสระทั้งสี่ข้อนี้มาผันเสียงซิจะอ่านได้ว่าอะไรนะคะ พร้อมไหม ไป มา เกอ เออ เกอ เกอ เอ๋อ เก๋อ เกอ เอ๋อ เก๋อ เกอ เออ เกอ อ่า เสร็จแล้ว ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ ต่อไป ตัวอย่างข้อที่สองค่ะ อยู่วงกลมตรงนี้ อ่า ซี เอช ก็คือพยัญชนะ ชื่อนะคะ ซี เอช ก็คือพยัญชนะชื่อ ไม่ใช่ชลือนะนักเรียน คือชื่อม้วนลิ้นด้วยค่ะ ชื่อ สีแดงก็คือสระเออ ใช่ไหมคะ สระเออ อ่ะ คราวนี้เติมก่อน เริ่มเลยนะคะ ชื่อ เออ เชอ เชอ เขียนได้แบบไหนบ้าง ชื่อ เออ เชอ ก็จะเป็น ชอ เออ เชอ ใช่ไหมคะ ต่อไป ชื่อ เออ เฉอ ชื่อ เออ เฉอ ขอโทษค่ะ ชอ เออ อ เชอ เชอ เอก เชอ เชอ จัตวา เฉอ นะคะ ต่อไป ชื่อ เออ เฉอ คำว่าเฉอ นักเรียนสามารถเขียนได้แบบไหนคะ ลองสะกดเป็นภาษาไทยซิ เฉอ ถ้าหนู ถ้าหนูเขียนเป็นชอช้างนะคะ ชื่อ เออ เฉอ ชื่อ เออ เฉอ อ่ะ เฉอ ชอ เออ เชอ เชอ เอก เชอ มันจะเป็นเชอ ซึ่งไม่ถูก ถ้าเราใส่เป็นชอชิงแทนล่ะ ชอ เออ เชอ ต่อไป ชื่อ เออ เชอ เชอ ก็จะเป็นไม้เอกนั่นเอง เสร็จเรียบร้อย เห็นไหมว่าการผันเสียงวรรณยุกต์จีนนะคะ เราจะเขียนคำอ่านตามที่เราอ่านออกเสียงนะ เราจะไม่ยึดว่าพยัญชนะมันคือชอช้างนะคะ เราจะไม่ยึดติดอยู่ตรงนั้นนะคะ เราจะผันตามลำดับไปเลย เชอ เฉอ เฉอ เชอ นะคะ ค่อยๆฝึกเอา คำไหนที่หนูไม่มั่นใจเขียนไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรนะคะ พยายามฝึกอ่านออกเสียง อ่านให้เป็นการผันวรรณยุกต์จีนเนาะ ก็ต้องเรียงตามลำดับที่ครูเคยบอกหนูนะคะ ว่าเสียงหนึ่งของจีนเทียบได้เท่ากับสามัญ เสียงสองจัตวา เสียงสามเอก แล้วก็เสียงสี่ไม้โทนะคะ แต่ให้จำไว้ว่าการเทียบเสียงภาษาไทยกับภาษาจีนเนี่ย มันไม่มีข้อกำหนดตายตัวว่าเสียงหนึ่งต้องเป็นแบบนี้นะ เสียงสี่ต้องเป็นเสียงไม้โทนะ ไม่จำเป็นนะคะ มันขึ้นอยู่กับการผันเสียงและการอ่านออกเสียงมาอีกทีหนึ่งเนาะ อ่ะ ส่วนตัวอย่างสระเออนะคะ จะให้แค่สองข้อ ส่วนข้อที่เหลือนะคะ ให้หนูไปทำเองเนาะ ต่อไปเราไปดูคำศัพท์ประจำบทกันดีกว่า คำศัพท์ของสระเออนะคะ ให้มาอยู่สามคำศัพท์ ไปดูเลย คำที่หนึ่งนะคะ คำนี้ โอ้โห มีเขี้ยว ตัวนี้ อ่า ตัวนี้นะคะคือจระเข้นั่นเอง เราอ่านออกเสียงว่า นี่ เสียงสระเออ เสียงที่สี่อ่านว่า อ่า ลองอ่านในใจ หนึ่ง สอง สาม เออ ใช่ไหมคะ เออ ออกเสียงว่า เออ แต่จระเข้ไม่ได้อ่านว่า เออ อย่างเดียวนะ อ่านว่า เออหยี เออหยี นะคะ เออหยี เออหยี เท่ากับจระเข้ คำที่สองนะคะ คำที่สอง คำว่า เกอ เออ เกอ เกอ เกอะ นะคะ เกอ เกอะ คือใคร เกอ เกอะ คือพี่ชายนะคะ เกอ เกอะ อย่าลืมนะ ตัวภาษาจีนให้หนูเขียนตามรอยด้วยนะคะ แล้วก็รูปภาพตกแต่งระบายสีให้สวยงาม ข้อที่สาม อ่า คำนี้ คำศัพท์คำที่สาม ชื่อ เออ เชอ เชอ นะคะ หมายถึง รถยนต์ 好了 โอเค ต่อไปนะคะ เป็นใบงานที่สี่ค่ะ ใบงานสระอีนะคะ สระอี ตัว ไอ ในภาษาจีนเราอ่านว่าสระอี อ่ะ ไปดูกัน ดูช่อง แอปเปิล นะคะ แอปเปิล ที่เป็นลูกแรกตรงนี้ ตัว P ในภาษาจีนนะคะ คือพยัญชนะอะไรเอ่ย พัว ใช่ไหมคะ ตัว I ก็คือสระ E ดังนั้นรวมกันจะอ่านว่า พัว E P เขียนคำอ่านลงไปด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูไฮไลท์ตรงนี้ก่อน ตรงที่ครูไฮไลท์นะคะ อ่านออกเสียงให้มันก่อน อ่านว่ายังไงดี สระอีเสียงหนึ่งอ่านว่า อี เสียงสองอ่านว่า อี เสียงสามอ่านว่า อี เสียงสี่อ่านว่า อี ดังนั้นก็จะอ่านได้ว่า อี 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 อ่ะ โอเค ไปดูกัน ให้นักเรียนเติมสระก่อนนะคะ อ่า เติมเสร็จแล้วให้เรามาดูนะคะว่าคำ คำแรกอ่านว่าอะไร มาเหมือนเดิม อ่านพยัญชนะก่อน พัว อี พี ใช่ไหมคะ พัว อี ผี คำว่าผีคำนี้ พัว อี ผี ผีก็คือเสียงที่สอง หนูสามารถเขียนได้แบบไหน ผี ผีที่เรารู้จัก เออ น่ากลัว น่ากลัว ผอ อี ผี ก็ได้ หรือ พอ อี พี พี จัตวา ผี ก็ได้นะคะ ได้สองแบบเลย อ่า ก็เขียนเลยนะคะ เลือกหนึ่งแบบ หรือจะเขียนทั้งสองแบบเลย ได้ แล้วแต่หนู ต่อไปคำที่สามค่ะ พัว อี ผี พัว อี ผี คำว่าผีคำนี้ พัว อี พี ผี หนูจะใส่เสียง พัว อี ผี อย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้นะคะ คำนี้อ่านว่าพี่ ไม่ได้ ผีก็คือผอ อี ผี ผีไม้เอก ผีนะคะ ผี อ่า ผี ต่อไป พัว อี พี่ พี่ ง่ายๆเลย พอ อี พี พี ไม้เอก พี่ เสร็จเรียบร้อย ดังนั้น สีตัวนี้จะผันได้ว่า พี ผี ผี พี่ พี ผี ผี พี่ นะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งผ่านไปแล้ว ต่อไป ตัวอย่างที่สอง อยู่ตรงนี้นะคะ S I ค่ะ ไปดูกันก่อนนะคะ ตัว I ในที่นี้นะคะ จะไม่ใช่สระ E นะ ในสามข้อนี้ตัว I จะไม่ใช่สระ E ตัว I นะคะ จะเท่ากับสระ อือ พยัญชนะตัวนี้ตัว S เท่ากับ ซือ ใช่ไหมคะ เท่ากับซือ ข้างหลังก็จะเป็นสระอือ อ่า ดังนั้น ซือตัวนี้รวมกับสระอือเสียงที่หนึ่งจะอ่านออกเสียงว่า ซืออือ ซือ ใช่ไหม ต่อไป ซือ อือ สือ ซือ อือ สือ นะคะ หรือแบบไหนได้อีกแบบหนึ่ง อันนี้แบบที่หนึ่ง แบบที่สองก็คือ สอ อือ อ สือ อ่า ต่อไป ซือ อือ สือ ซือ อือ สือ สื่อคำนี้เขียนแบบไหนได้บ้างคะ สื่อ สื่อ เอ๊ะ ภาษาไทยสะกดยังไงนะ สื่อ สื่อ สอเสือได้ไหม ถ้าสอเสือเป็นยังไง สอ อือ อ สือ สือไม้เอก สื่อ อ่า สื่อ นะคะ ต่อไป ซือ อื้อ ซื่อ นะคะ ซือ อื้อ ซื่อ ซื่อ คำว่าซื่อ หนูออก หนูออกเสียงว่าซื่อ หนูลองนึก ลองนึกดีๆนะว่าคำว่าซื่อ สามารถเขียนคำสะกดได้แบบไหน ซื่อ นะคะ ถ้าใครนึกไม่ออกว่าเขียนยังไงเนี่ย ตอนที่หนูอ่านออกเสียงได้ หนูต้องเว้นระยะให้ตัวเองแป๊บนึง แล้วค่อยๆคิดนะคะ ซื่อ อ่ะ ดังนั้นสี่ตัวนี้จะอ่านออกเสียงว่า ซื่อ สือ สื่อ ซื่อ ซื่อ สือ สื่อ ซื่อ นั่นเองนะคะ ง่ายไหม ง่ายนะ ในข้อนี้ให้คำศัพท์มาอยู่ สาม คำเหมือนเดิมนะคะ ไปดูกัน คำที่หนึ่ง คำนี้ เสื้อผ้านะคะ คำว่าเสื้อผ้าภาษาจีนนะคะ เราอ่านออกเสียงว่า อีฝู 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 นะคะ แปลว่าเสื้อผ้า ข้อที่สองค่ะ คือข้อนี้ อ่า มีคนอยู่สองคน เน อี นี นี เสียงสาม นี หนี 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 นะคะ หนีก็คือเธอ เธอหรือคุณนั่นเอง ต่อไปคำที่สามค่ะ เลขสี่ ภาษาจีนอ่านออกเสียงว่าอะไร เลขสี่ ภาษาจีน อ่านออกเสียงว่า อ่า ไม่ใช่สระอีใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็นสระอือ ดังนั้นจะอ่านออกเสียงว่า ซือ ซืออะไรคะ ซือ อือ ซือ ซือ เสียงที่สี่ ซือ สือ สื่อ ซื่อ ซื่อ อ่า ซื่อก็คือเลขสี่นั่นเอง สระอีนะคะ จะเป็นสระอือก็ต่อเมื่อ อยู่ด้านหลังพยัญชนะ จือ ชือ ซือ หรือ จือ ชือ ซือ และก็ ยือ จือ ชือ ซือ จือ ชือ ซือ ยือ นะคะ มันจะเป็นสระอือเมื่อมันอยู่ด้านหลังเจ็ดตัวที่ครูพูดเมื่อกี้นะคะ ดังนั้นนักเรียนใช้ให้ถูกนะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ใบงานที่สี่ก็เสร็จเรียบร้อย 好了 โอเค 再见。